สวัสดีค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถรุ่น SPORT นะคะ ใหญ่ๆ big size แบบนี้นะคะ จะบอกว่าตอนนี้นะคะทางเราเกษตรนวมินทร์สามารถยกรถขึ้นได้สูงถึง 3 นิ้วแล้วนะคะ ก็คือคันนี้เลยทีเดียว คันนี้เป็นรถของพี่นัทนะคะ FC จากนครปฐมรับรถรุ่น SPORT ขับเคลื่อน4ล้อสีดำแต่งแนวแนวดุแบบนี้ล้อใหญ่จะบอกว่าดุดันมากๆเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นรุ่น SPORT SPORT เนี่ยมีทั้งขับ 2 แล้วก็ขับ 4 นะคะ ขับ 2 จะมีเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นขับ 4 ราคาตัวรถนะคะ 149,000 บาทนะคะ แต่งอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราพาไปชมกันเลย คันนี้นะคะติดตั้งกระจังหน้าเป็นกระจังหน้ารุ่นเดียวกับ Raptor V6 ก็คือว่ามีตัวหนังสือ FORD นูนออกมาจากหน้าตัวรถ 3 มิติแบบนี้นะคะ สวยมากๆ แล้วก็มีไฟหรี่ให้ด้วยด้านบน 3 ดวง เป็นสีส้มนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกติดตั้งได้ว่าจะเอาเป็นสีอะไรนั่นเอง แล้วก็ไฟนะคะ เดิมๆจากโรงงานเนี่ยจะเป็นตัว C แบบนี้ LED ให้แล้วนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของชุดแต่ง Y นะ ชุดแต่ง Y เนี่ยจะมีกันชนด้านหน้า แล้วก็ซุ้มล้อนะคะทั้ง 4 ชิ้นจะบอกว่าชุดแต่ง Y เนี่ยปกติตรงนี้นะคะ จะทำเป็นสีเงิน แต่ว่าเราสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะทำเป็นสีดำคันนี้เนี่ยพอทำเป็นสีดำเนี่ยจะบอกว่าราคามันจะเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ว่าคันนี้เนี่ยเราไม่ได้ติดเก็บเพิ่ม เราก็คือให้ราคาเท่ากันนั่นเองนะเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันบ้างดีกว่า นำเสนอมากๆเลยในส่วนของด้านข้างนะคะ ด้านข้างนะคะจะเป็นซุ้มล้อ Y แบบนี้ใหญ่ ๆนะคะ ขนาด 6 นิ้วนั่นเอง แล้วก็ติดตั้งล้อแม็กใหญ่มากนะคะ คันนี้ก็คือเป็นแม็กขอบ 22 นั่นเอง Offset -44 ค่ะ ยื่นมากๆเลยนะคะคันนี้แล้วก็ใส่ยางนะคะ จะบอกว่าเป็นยาง AMP MT ซีรีส์ยางนะคะ 325/50 R22 นั่นเอง ตัวนี้คือซีรีส์ยางใหญ่มากๆ ใหญ่กว่า 35 อีกนะ คือร้านเขาบอกว่าคือแมวเหมียวเนี่ยสั่งไปคือเอา 35 นิ้ว แต่ว่าร้านเขาบอก 35 มันไม่มี ก็คือให้ยางตัวนี้มาแทนเป็นยางที่ขนาดใหญ่กว่า 35 นิดนึง เดี๋ยวเรามาดูดอกยางกันชัดๆเลยนะคะว่าถ้าเป็นตัวแอมเนี่ยดอกยางมันจะประมาณไหนนะคะ นี่ก็คือจะเป็นแบบ ความคมชัดของลายเขานะคะ เป็นเอกลักษณ์มากเลยนะคะ ลูกค้าจะฮิตมากๆ แล้วก็คันนี้จะบอกว่า ยกความสูงของตัวรถขึ้น 3 นิ้วใช่ไหม ติดตั้งตัวโช้คอัพไม่ใช่ ตัวนี้ปีกนกก่อน ตัวนี้เป็นปีกนกของโยงนั่นเองนะคะ ปีกนกเนี่ยจะบอกว่าทำไมเราถึงต้องติดเพราะว่า ทำให้ตัวรถเนี่ยสมดุลแล้วก็ป้องกันการกินหน้ายางในอนาคต แล้วก็ที่เห็นอยู่หัวตรงนั้นนะคะ Explorer ตัวนั้นนะคะก็คือโช้คอัพนั่นเองค่ะ ปกตินะคะ เวลาเรายกความสูงของรถเนี่ยเราจะใส่ก้อนหนุนรองหัวโช้ค2นิ้วใช่ไหม แล้วก็ถ้าเราอยากยก 3 เราต้องติดตั้งโช้คด้วย โช้คตัวนี้นะคะจะเพิ่มให้ตัวรถได้อีก 1 นิ้วก็คือ เป็น 3 นิ้วนั่นเอง โช้คตัวนี้เป็นโช้ค Explorer นะคะ รุ่น Running Series นั่นเองนะคะ เป็นโช้คอัพ monotube นะ ก็คือเป็นอลูมิเนียมเกรด 6061 T6 นั่นเองนะคะ แล้วก็สวยนะคะ ติดตั้งง่ายด้วยนะคะ กระบอกตัวโช้คเนี่ยอยู่ 52 มิลนะคะ เรียบมันเงาหนาพิเศษ 3 mm เลยทีเดียวเนาะ ความสูงของตัวรถที่แม่เหมียวบอกอะ่ะ มันสามารถปรับเพิ่มขึ้นได้นะคะ 1-2 นิ้วนะคะ แต่ว่าคันนี้เนี่ยปรับเพิ่มขึ้นแค่ 1 นิ้ว รวมกับก้อนหนุนเป็นทั้งหมด 3 นิ้วนั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะใช้แกน 20 มิลนะคะ ชุบพิเศษด้วยนะคะ hard chromium มีความแข็งแรงทนทานต่อเศษหินด้วย แล้วก็ที่พลาดไม่ได้นะคะ ในการยกรถให้สูงขนาดนี้ ก็คือติดตั้งในส่วนของ กันโคลงนะคะ กันโคลงตัวนี้เป็นกันโคลงของ Profender ค่ะ ติดตั้งทำไมก็คือกันโคลงเดิมเนี่ยมันจะเล็กแล้วมันก็ไม่เหมาะกับรถที่ยกสูงนะคะ ไซส์มันจะไม่ได้ แต่คันนี้พอเรายกสูงขึ้นไปเนี่ยมันจะทำให้ กันโคลงตัวนี้เหมาะกับตัวรถมากขึ้น เหมาะกับการใช้งานแล้วก็ ความกระบอกเขาเรียกความหนาของเส้นเขาอะค่ะ คือจะหนากว่ากันโคลงเดิมนั่นเองนะคะ แล้วก็ที่พลาดไม่ได้ ตัวนี้ คือบันไดข้าง บันไดข้างนะคะเป็นของ HAMER เป็นบันไดข้างรุ่น Shadow แต่ว่าเป็น Shadow รุ่นใหม่ ที่ว่ารุ่นเดิมเนี่ยมันจะเป็นกันลื่นนะคะ คือตัวนี้ถ้าเป็นรุ่นเดิมอ่ะมันจะเป็นเหล็กธรรมดา แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นกันลื่น ราคาจะแพงกว่าเดิมนะคะ ก็คันนี้เนี่ยพี่นัทอัปเกรดติดตั้งใหม่แม่เหมือนไม่ได้บวกราคาเพิ่มนะคะ เพราะว่าตัวนี้ ของมันเพิ่งมาพอดีนะ โอเค แล้วเราไปดูด้านท้ายกันบ้างค่ะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ตัวนี้เลยที่เห็นเด่นชัดเป็นสง่าก็คือ โรบาร์ HAMER รุ่น Warrior นะคะ ตัวนี้เขาจะเรียกกันว่ารุ่น Warrior หรือว่าโรบาทรง A นั่นเอง ข้อดีของเขานะคะก็จะมีมาดูตรงนี้เลย เป็น ไฟเบรกดวงที่ 3 มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 แล้วก็ไฟถอย LED แบบนี้นะคะ เมื่อเราเข้าเกียร์ถอยปุ๊บ ไฟตรงนี้จะทำงานนะ เดี๋ยวเรามาดูอีกอย่างหนึ่งที่อยากนำเสนอก็คือว่าโช้คหลังเป็นเซตเดียวกันนะคะ ก็คือโช้ค Explorer นั่นเองนะคะ นี่เห็นไหมที่เป็นกระบอกสีแดงๆนะ นี่ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันอีกนิดนึงก็คือว่าคันนี้นะคะพี่นัทอัปเกรดใหม่ในส่วนของกันชนท้าย เป็นกันชนท้าย HAMER นะคะ ตัวนี้กันชนท้ายเหล็ก HAMER มาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดง2ห่วงแบบนี้นะคะ นี่ บรรทุกได้จริง ตัวนี้นะคะเป็นไฟถอย ไฟถอยตัวนี้เนี่ยทำงานร่วมกับ เกียร์เหมือนกันนะคะ เมื่อเราเข้าเกียร์ถอยปุ๊บ ไฟตัวนี้จะติดนะคะ แล้วก็ตัวนี้รองรับนะคะ การติดปากนกแก้วในอนาคตนั่นเองค่ะ มาพร้อมกับไฟ2ป้ายทะเบียนด้วยนะคะ อยู่ตรงนี้ จะบอกว่าของ HAMER ตัวนี้มีการรับประกันให้ด้วยนะคะ ก็คือรับประกันให้ 1 ปีเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้าง อ่ะ อีกนิดนึงนะคะ รุ่น SPORT ที่เราจะต้อง present ก็คือว่ารุ่น SPORT เนี่ยเขาจะให้ โช้คเอ้ยไม่ให้ตัวนี้นะคะ เขาเรียกว่าผ่อนแรง ถ้าเป็นรุ่น XLT เนี่ยมันจะหนักกว่านี้นะคะ ถ้ารุ่น SPORT เนี่ยมันจะให้ฝาท้ายผ่อนแรง นี่แม่เหมียวยกมือเดียวแบบนี้นะ โอเค อันนี้จะเป็นของที่เราคืนพี่นัทนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านภายในกันบ้างค่ะ ในส่วนของภายในรุ่น SPORT นะคะ จริงๆเขาก็คล้ายกับรุ่น XLT เลยล่ะค่ะ เพราะว่า จะต่างกันตรงที่ว่าตัวนี้มันจะเป็นภายในมันจะเป็นเบาะหนังนะคะ แล้วก็มีโหมดขับสี่มาให้ เพราะว่าคันนี้เนี่ยเป็นตัว SPORT ขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเองนะคะ ที่อื่นนี่ก็คือรอรถกันนานมากๆ หาได้ยากมากๆนะคะ แต่ว่าอันนี้คือรอไม่นานเลยนะ ตอนแรกพี่นัทแกจะรับปีหน้า แต่พอมีรถมาปุ๊บแกเอาเลยนะสำหรับคันนี้ โอเค ภายในก็คร่าวๆประมาณนี้เหมือน XLT ทั่วไปเพียงแต่ว่าด้านในเนี่ยเป็นเบาะหนังนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างกับรุ่น SPORT สีดำคันนี้แต่งดุๆหล่อๆเท่ๆแบบนี้นะคะ ใครอยากได้รถแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อหาแม่เหมียวได้ที่เบอร์ 061-469-5461 ค่ะ 061-469-5461 นะคะ หรือว่าทัก inbox เพจฟอร์ดแมวเหมียว หรือว่า add ไลน์มา ถ้าเป็นการ safe ที่สุดเลยนะคะ พี่ๆเมมเบอร์แมวเหมียวแล้ว add ไลน์มานะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเพจกำลังมีปัญหาอยู่นะคะ เราตอบข้อความลูกค้าไม่ได้ ถ้าสนใจรถหล่อๆแบบนี้นะคะ ทัก inbox ไม่ใช่ ทักไลน์มาเลยนะ โอเค ขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่เหมียวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย